คอลัมน์กาแฟดำ สีจิ้นผิง ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใหม่ ขณะจัดการนายพลฉ้อฉลครั้งใหญ่ รัฐบาลจีนสับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีสำคัญสำคัญหลายคนในช่วงหลัง ล้วนแล้วมีแต่เรื่องอื้อฉาวว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ และข้อสงสัยเรื่องประพฤติมิชอบ รัฐมนตรีฉินกังถูกแทนที่โดยหวังอี้ในตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันว่าเขาถูกปลดด้วยเหตุผลอันใด นอกจากเสียงซุบซิบนินทาว่ามีความสัมพันธ์กับพิธีกรทีวีสาว ที่อาจจะเอาความลับราชการไปเปิดเผย ต่อมารัฐมนตรีกลาโหม หลี่ซ่างฟูก็ถูกโยนออก ไม่มีข้อหาอย่างเป็นทางการ แต่แว่วข่าวไม่เป็นทางการเรื่องลูกหลานไปมีกิจกรรมที่สุ่มเสี่ยงกับเรื่องทุจริตในต่างประเทศ ล่าสุดจีนได้แต่งตั้งอดีตผู้บัญชาการกองทัพเรือเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ 4 เดือนหลังจากที่รัฐมนตรีกลาโหมคนก่อนหายตัวไปจากสายตาของสาธารณชนอย่างไร้ร่องรอย ต่งชวิน วัย 62 ปี เข้ามาแทนที่หลี่ซ่างฟูที่ถูกถอดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมและสมาชิกคณะรัฐมนตรีของจีนอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคม วงการนักวิเคราะห์กิจการจีนบอกว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนใหม่อาจช่วยให้การประสานงานระหว่างปักกิ่งและวอชิงตันเรื่องกลาโหมราบรื่นขึ้น จังหวะนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังขันน็อตมาตรการการควบคุมกองทัพจีนอย่างเข้มงวดโดยมาตรการเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบในหมู่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากข่าวการแต่งตั้งรัฐมนตรีคนใหม่ สื่อของรัฐก็ออกข่าวการปลดเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูง 9 นายออกจากสภานิติบัญญัติของจีน เจ้าหน้าที่ 4 นายที่ถูกขับไล่นั้นมาจากหน่วยกำลังจรวด ซึ่งเป็นหน่วยงานของกองทัพจีนที่ควบคุมคลังแสงนิวเคลียร์และขีปนาวุธทั่วไปของจีน นายพลระดับสูง 2 คนของหน่วยนี้หายตัวไปจากสาธารณชนเมื่อต้นปีนี้ และมีการแต่งตั้งคนมาแทนในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นไม่นานทางการจีนออกข่าวถอดถอนผู้นำอาวุโส 3 คนขององค์กรทหารของรัฐวิสาหกิจออกจากองค์กรที่ปรึกษาทางการเมืองระดับสูง ถือเป็นส่วนหนึ่งของผู้ปฏิบัติงานอาวุโสหลายสิบคน ที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ากำลังถูกสอบสวนเรื่องอื้อฉาวในแวดวงเจ้าหน้าที่รัฐ สีจิ้นผิงขึงขังเอาจริงเอาจังกับการกวาดล้างเจ้าหน้าที่ชั้นสูง เพราะต้องการจะบอกกล่าวกับประชาชนว่าเขาไม่ได้จับแต่ปลาซิวปลาสร้อย แต่กำลังจัดการกับปลาตัวใหญ่ให้เห็นเป็นประจักษ์ต่อสาธารณชน บางคนมองว่านี่คือการพิสูจน์ว่าหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก และบางสำนักก็ตีความว่านี่คือแผนการขจัดคู่แข่งทางการเมืองของสีจิ้นผิงออกจากตำแหน่งที่มีอิทธิพล รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่มาจากกองทัพเรือนี่ไม่ใช่เรื่องปกตินัก ก่อนหน้าจะได้รับตำแหน่งนี้หลงชวินบัญชาการอยู่ที่กองทัพภาคตะวันออกและทางใต้ รวมถึงพื้นที่ไต้หวันและทางทะเลจีนใต้ เป็นสองศูนย์บัญชาการทางทหารที่กลายเป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียดกับสหรัฐเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นหน่วยทหารที่ได้รับคำสั่งให้เพิ่มปฏิบัติการที่แข็งกร้าวมากขึ้นรอบๆไต้หวัน และในดินแดนพิพาทในทะเลจีนใต้ ทำให้นักวิเคราะห์มองว่าการมากำกับดูแลกระทรวงกลาโหมของต่งชวินในฐานะนายทหารเรือเก่าอาจจะส่งสัญญาณว่าปักกิ่งต้องการเพิ่มความสำคัญให้กับการลาดตระเวนทะเลจีนใต้ อันเป็นพื้นที่ที่มีความลำดับสำคัญเพิ่มขึ้นของการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาขณะที่นายหลี่ซ่างฟูคนก่อนถูกสหรัฐใส่ชื่อในบัญชีดำแต่ต่งชวินไม่ได้อยู่ในฐานะนั้น หลี่ถูกฝ่ายบริหารของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใส่ชื่อในบัญชีคว่ำบาตรเมื่อปี 2018 เพราะโยงกับการซื้ออาวุธรัสเซียของจีน จากนั้นปักกิ่งก็ปฏิเสธที่จะจัดการประชุมใดๆระหว่างหลี่กับลอยออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐ บรรยากาศในปักกิ่งกำลังตึงเครียดเพราะมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นในการควบคุมพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ชั้นสูง สีจิ้นผิงเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมกฎระเบียบทางการเงินของพรรคคอมมิวนิสต์ตั้งแต่เดือนมีนาคมโดยได้เพิ่มความเข้มข้นในการบังคับใช้กฎระเบียบต่อหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินทั้งหมด รวมถึงธนาคารกลางภายใต้การควบคุมของหน่วยงานกำกับดูแลที่นำโดยพรรคซึ่งก็คือ Central Financial Commission ข่าวบางกระแสแจ้งว่าหน่วยงานต่อต้านการรับสินบนของคณะกรรมาธิการการทหารกลางหรือ CMC และคณะกรรมการตรวจสอบวินัยพร้อมด้วยสำนักงานตรวจสอบกำลังสอบสวนผู้บัญชาการคนปัจจุบันของกองกำลังหลี่ยู่ชาว รวมถึงจางเจิ้งจงและหลิวกวาบินซึ่งเป็นเบอร์รองมาในอดีตและปัจจุบันของเขาหลี่ซึ่งเป็นนายพลอาวุโสที่สุดที่ถูกเรียกตัวมาสอบสวนครั้งล่าสุดโดยเขามีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการคนที่ 3 ของกองกำลังจรวดซึ่งถูกสร้างขึ้นระหว่างการยกเครื่องกองทัพครั้งใหญ่ในปี 2015 หลี่ซึ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นคณะกรรมการกลางพรรค 205 คนในเดือนตุลาคมเป็นหนึ่งในผู้นำโดดเด่นในกองทัพ มีบทบาทสำคัญในขบวนพาเหรดวันชาติปี 2009 เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีของการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนและขบวนพาเหรดในปี 2015 เพื่อรำลึกถึงวันครบรอบ 70 ปีแห่งชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่ 2 สีจิ้นผิงก้าวออกจากตำแหน่งผู้นำพรรคสมัยที่ 3 พร้อมคำมั่นว่าปักกิ่งจะสร้างระบบการป้องปราบเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่ง หลายคนมองว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนในการเพิ่มคลังอาวุธนิวเคลียร์ของจีน หลังจากการพัฒนามาเกือบ 6 ทศวรรษขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ของจีนได้ขยายออกไปอย่างชัดเจนโดยระบบจัดส่งทางอากาศทางภาคพื้นดินและทางทะเลทั้งหมดได้รับการถูกยกระดับอย่างต่อเนื่องในวันนี้กองทัพเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตที่กว้างขวางของสีจิ้นผิงและยังพุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่หลายแสนคนในทุกระดับ สีจิ้นผิงแถลงอย่างภาคภูมิใจว่าการปราบปรามคอร์รัปชันในระดับสูงของกองทัพนั้นได้บรรลุเป้าหมายอย่างน่าพอใจคำแถลงล่าสุดทางการแจ้งว่าตั้งแต่เริ่มการรณรงค์ปราบนายพลฉ้อฉลนั้นได้จัดการระดับนายพลไปแล้วกว่า100นายไม่รวมอีกกว่า2ล้านคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในระดับต่างๆเป็นการตอกย้ำว่าการปราบปรามการฉ้อราษฎร์บังหลวงภายใต้การนำของสีจิ้นผิงนั้นไม่มีการละเว้นใครไม่ว่าจะในระดับใดทั้งสิ้นและระหว่างทางก็ได้จัดการศัตรูทางการเมืองไปด้วยก็น่าจะถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ในหลายกรณีอาจไม่ใช่เหตุบังเอิญ